นี่ ดัดเอากลาง มันคดต้องเคาะก่อน ไม่ได้ทำการออกนะคะ เอากลางคด
เอากลางมันคด ทำแท่นใหม่
ต้องแท่นใหม่เคาะเคาะแล้วก็ออก
ใช่พอเคาะแล้วก็ออก
นี่เป็นรถลากรถเกี่ยวรถเทรลเลอร์หก สิบล้อใหญ่นะคะเนี่ยโอ้ ทำการ ดัด ดัดแล้วก็ออกเอากลางรถเทรลเลอร์ เทรลเลอร์สิบล้อลากรถเกี่ยว
สิบล้อลากรถเกี่ยว